วันนี้มีรถครอบครัวเข้ามาใหม่นะครับ คันนี้เป็นสีแดงสดใสเลยคือรุ่นพิเศษแน่นอนนะครับ สามจุดศูนย์ The Onyx นะครับ เป็น เจ็ด ที่นั่งตัวท็อปเครื่อง สามพัน ขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับนะเดี๋ยวไปดูภายในว่าสวยขนาดไหนมี Kevlar ด้วยคันนี้ เลขไมล์แสนสามนะครับ รถปี สิบเก้า ราคา แปดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ราคา แปดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท รถสวยๆ เนียนๆ กริบๆ แบบนี้ ใครสนใจนะครับ อยากได้เป็นเจ้าของนะครับ ไปชมรายละเอียด detail พร้อมกันในคลิปได้เลย ผมบอกแล้วว่าจัดเต็ม จัดเต็ม รถสวยมากนะ ดูตัวเบาะเป็นไงครับ เนียนกริบ แปดห้าห้า ราคาเดียว ราคาเดิม รถสวยๆ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ครับ วันนี้อยู่ผมเนทออโต้นะครับ อยู่กับผมอยู่กับรถสวยเหมือนเดิม วันนี้ผมมีสีแดงนะ แดงจ้าเลยนะ คันนี้เป็นรถครอบครัวเข้ามาใหม่นะครับ เป็นของ Isuzu นะครับ คันนี้นะคือ Isuzu Mu-X นะครับ สามจุดศูนย์ The Onyx ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะตัว The Onyx นะ Mu-X มันจะมีตัว ซี ดี ดี วี ดี Iconic The Onyx นะครับ มีทั้งขับสองขับสี่ก็ต้องแยกกันดีๆนะครับ คันนี้นะเป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อนะเป็นตัวขับสองปี สิบเก้า นะครับ ตัวรถเป็นสีแดงนะครับ เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งเครื่อง สามพัน ผมบอกเลยว่าขับสนุกนะขับสนุกนะครับ ต้องบอกว่าใครหาเยอะนะสำหรับโฉมนี้นะ เพราะว่ามันเป็นโฉมพิเศษนะครับ ตัว The Onyx ก็ต่างจากตรงอื่นก็คือตัวกันชนเนี่ย ชุดกันชนด้านล่างนะครับ แล้วก็ตัวกระจังหน้าตรงนี้นะนะ มันจะไม่เหมือนรุ่นอื่นนะครับ มันจะแปลกออกมาแล้วมันก็จะสวยโดดเด่นนะ มันจะเป็นสีแดงสีตัวรถแล้วก็ตัดกับสีดำที่เป็นแบบนี้นะครับ ระบบส่องสว่างด้านหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อม daytime นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวที่เป็นหลอดไส้ไฟตัดหมอกเหมือนเดิมนะครับ The Onyx เนี่ยถือว่าเป็นรถครอบครัวที่น่าใช้งานนะ เป็น พี พี วี ไซส์ใหญ่นะครับ และคันนี้ราคาถูกด้วยนะ แปดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท แปดห้าห้า ขับดีมากนะ เมื่อเช้าผมขับมา โอ้โหแบบขับสนุกเร่งแซงติดเท้าเลยนะ เพราะว่ามันเป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะครับ เป็นเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ Blue Power เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับ ด้านข้างเนี่ยเดิม แล้วพอเป็น The Onyx มีคิ้วล้อเห็นไหม มีคิ้วล้อมานะครับ แล้วก็ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ดิสเบรกสี่ล้อกระจกมองข้างก็เหมือนเดิม ปรับพับไฟฟ้า ติดฟิล์มเรียบร้อย มีกันสาด มี rack หลังคาให้นะครับ แล้วคันนี้ก็ตกแต่งมาเพิ่มเติมนะเป็น Kevlar Kevlar มีบันไดด้านข้างทุกอย่างครบถ้วนนะครับนะด้านหลังก็เป็นดิสเบรกนะครับ ตัวรถเป็นปี สิบเก้า ตัวรถเป็นปี สิบเก้า ผมบอกเลยว่าสีแดงเนี่ย ลูกค้าที่อยู่อุบล อุดร บุรีรัมย์ สุรินทร์อะไรพวกนี้ชอบรถสีแดงนะ เพราะว่าลูกค้าค่อนข้างเยอะนะ ถ้ามาจากฝั่งนู้นนะรถสีแดงๆไม่ว่าจะเป็นเก๋งกระบะหรือรถครอบครัวนะครับนะคันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นรถปี สิบเก้า จริง ปีสูง นะครับ ระบบออปชันภายในเยอะนะครับ ด้านหลังเนี่ยกระจกมีไล่ฝ้า มีสปอยเลอร์นะครับ เป็น two-tone นะ สีดำสีแดง แล้วก็เสาวิทยุ แล้วก็ระบบ อ่า อี เอส ซี นะ เป็นระบบควบคุมการขับขี่นะ ที่ต้องบอกว่าลงตัวนะครับ และใช้งานง่ายนะครับ เป็นอัตโนมัติทั้งหมด แล้วก็ด้านหลัง กันชนนะ เป็นสีดำตัดกับสีตัวรถ แล้วก็ diffuser เป็นสีดำ นะครับแล้วตัวนี้เป็นฝาท้าย manual นะ เป็นฝาท้าย manual นะครับ ตัวนี้เป็นเจ็ดที่นั่งนะโครงสร้างตัวรถรับประกันตลอดอายุการใช้งานอยู่แล้วนะครับ รถเดิมๆนะดูโครงสร้างได้เลย นะครับ ดูเม็ดอาร์คนะชัดเจนทั้งบนหัวนงหัวน็อต เดิมหมดนะครับ เป็นเจ็ดที่นั่งที่เบาะหลังเนี่ยสามารถพับได้นะสำหรับ MU-X นะครับ พับแบบนี้ พับแบบนี้ นะครับ แล้วตัวเบาะคันนี้สวยด้วยนะพับแบบนี้เก็บของได้เต็มที่เลย นะครับ ถ้าเดินทาง ห้า คน สี่ คนพับแบบนี้สบายนะครับ แต่ถ้านั่ง เจ็ด คนก็กางเบาะขึ้นมานะครับเดี๋ยวไปดูห้องโดยสารกันนะสำหรับตัว The Onyx นะครับ ห้องโดยสารตอนสองเนี่ยดูตัวเบาะสิ ใหม่มาก ใหม่มากรถเลขไมล์แสนต้น รถเลขไมล์แสนต้น ราคา แปดห้าห้า เบาะใหม่มากนะเบาะ MU-X เนี่ยมันต้องบอกว่า มันสะดวก จะใช้งานนี่ มือเดียวเลยครับ เดินขึ้นไปได้เลย เดินขึ้นไปด้านหลังได้เลย นะครับ กว้างๆนะครับ แล้วก็มีแอร์ด้านหลังให้เรียบร้อยนะครับ มีแอร์ นะมีแอร์ข้างบน นะครับ มีที่ปรับแอร์ให้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีจอ Entertainment ด้วย นะครับ เป็นจอที่แสดงผลจากด้านหน้านะ แต่ว่าต้องใส่เป็นพวกแผ่น ดี วี ดี อะไรต่างๆนะครับ ถ้าเป็น ยู เอส บี มันจะไม่ขึ้นนะครับ ด้านหลังก็มี power outlet มีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ตัว The Onyx เนี่ยจะมีตัว ไฟ ambient light ด้วย จะมีไฟ ambient light เพิ่มเข้ามานะ มันจะอยู่ใต้นี้ ใต้ดำๆตรงนี้นะ ดูจากฝั่งนู้นได้เลย นะครับ จะมีตัวไฟ ambient light นะครับ แผงประตูก็สวยงามนะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยเบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับเบาะคนขับปรับไฟฟ้าเนี่ยเลื่อนง่ายเห็นปะแล้วก็ ที่รับหลังก็จะเป็นกระดูกงูแบบนี้ นะครับนะพวงมาลัยก็จะเป็น full multi function นะเดี๋ยวผมลองกดสวิตช์ให้ดู เนี่ยพวงมาลัยเป็น full multi function นะครับ Entertainment วอลง volume ฝั่งนี้เป็น Cruise Control ล็อกความเร็วนะครับ นะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันห้าร้อย หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าช่วยชะลอลงทางลาดชันนะครับ อ่า auto start stop และระบบแอร์ที่เป็นอัตโนมัติ นะครับ แบบนี้ใช้งานง่ายนะ ปิด เปิดนะครับ แล้วคันนี้ก็มีตัว อ่าเหมือนตัวเขาเรียกว่า Navigator นะ แต่คันนี้มี เอส ดี card หรือเปล่านี่มีนะ มีระบบนำทางให้ในตัวอยู่แล้วนะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับ กุญแจ Smart Keyless นะครับ รถสวยๆ แบบนี้นะ ใครต้องการนะรีบติดต่อสอบถามได้เลยนะเดี๋ยวไปชมห้องเครื่องยนต์กัน สามจุดศูนย์ นะ ล้อแม็กสวยนะ คันนี้เป็น two-tone นะครับ ปัดหน้าเงา นะครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนี่เป็นไง กริป ใส่ค้ำโช้คมาด้วยนะปกติอันนี้มันจะเป็นขาแบบนี้ ขาแบบนี้นะครับ แต่อันเนี้ยเอาใส่ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเขาใส่ค้ำโช้คมาเป็นขาไฟฟ้านะครับ สะดวกสบายเราเปิดเราไม่ต้องค้ำเลยหัวน็อตเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับนะเครื่องยนต์เป็น ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ สามจุดศูนย์ หัวน็อตเดิม รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งราคาประหยัดนะครับ แปดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ใช่ไหม น่าจะใช่นะ แปดห้าห้า นะครับ แปดห้าห้า รถสวยเดิมบางนะ สีแดงสดใสรุ่น สามจุดศูนย์ The Onyx นะ เป็นตัวขับเคลื่อน สอง ล้อปี สองพันสิบเก้า นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์นะครับ แล้วก็สามารถดูรถทดลองขับได้ที่บริษัททอโต้นะครับ ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์ หกสิบ ตรงข้ามบิ๊กซีสุวินทวงศ์แล้วพบกันได้เลยนะครับ อยู่กับผมอยู่กับรถสวยแน่นอน